โอ้โห ตรงเนี้ยครับ เนี่ยเขาเรียกว่า มันย่อยหมดแล้ว เนี่ย ดำหมดเลยครับพี่น้อง เนี่ย ไม่มีเม็ดไหนขึ้นได้เลย อือหือ เนี่ยชัดเจนครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ เจ้าของก็เดินมาดู
จะทำมา
เอ่อพี่พี่หมักกี่วันครับ
อยู่ตรงนู้นน่ะ
หมักสามวันครับ
สามวัน โอ
สามวันแล้วก็
้
สามวันปั้นปั้นเลย
มาย่ำ
มาปั่นอีกทีหนึ่ง
ปั้น ปั้นแล้วก็มาหมักต่ออีก
ทิ้งไว้ไหม
ทิ้งไว้เลย
ทิ้งไว้กี่วันครับ
ทิ้งไว้เลย
แล้วก็เป็นอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
อืมประมาณสิบวัน
ประมาณสิบวันแล้วก็
สิบวันก็โอเคแล้ว
แล้วไอ้เม็ดพวกข้าวพวกนี้มันลอยเลยเหรอ ลอยมาเลย
ลอยลอย
โอ
อืม้
แล้วแล้วมันก็จับมาดูแล้วมันเป็นขี้รีบหมดเลย
ครับ
มันย่อยข้างในเม็ดไม่มีเลย
ครับ
โอ้โห โอ้ดีไหมครับอย่างงี้
ดีดี
ดีดีดี
เหมือนที่ผมไปดูมาเมื่อวานเนี่ยที่บางซ้ายอ่ะ
โอ้โหเห็นไหม ใช่เม็ดขี้รีบไม่มีเลยอ่ะ
แบบอย่างนี้เลยโอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่
บี้มาเป็นน้ำนมเน่าหมดเลย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาประทับใจมากเลย
มันลอยมาตินริมตลิ่งเนี่ยนะคือคือมันแสดงว่าข้างในมันไม่มีเม็ดแล้ว มันก็เลยลอยน้ำเลย
อืม
เออ นี่คือโอ้โหเนี่ยครับ
เน่าเหรอ
ครับผม อันนี้คือเขาใช้เทนเดอร์นะชอบ
นี่ปูนี่
นี่ครับ
เขาใช้เทนเดอร์หมักข้าวดีดนะครับ พี่น้องลองไปดูครับ
ได้
เนี่ยครับ
เลี้ยงสวย
นี่ครับเนี่ยข้าวดีดเนี่ยมันลอยมาตรงนี้เลย ดูสิเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
เขาดี
มันเละเลยเนี่ย
ดิ
โอ้โห กลายเป็น เป็นขี้ตมไปเลย คือข้าวดีดข้าวเด้งเป็นขี้รีบไปหมดไม่มีอะไรโผล่มา
เป็นขี้รีบไปหมดแล้ว
ดูลูกไหลขึ้นอ่ะ
เลย เนี่ยครับ
โอ้โหขึ้นอ่ะ
น้ำมันมันพัดมาริมตลิ่งเนี่ยเต็มเลย
แปลง
แต่
เนี่ยครับ
นี้เยอะมาก
ข้าวขึ้นเลยไรแล้วเนาะ
เออเนี่ย
แปลงนี้เขาดีเยอะมากเราแปลงว่า
เนี่ยโอ้โหมันเน่าหมดแล้วครับพี่น้อง แล้วตอนนี้เขาหว่านข้าวเขาหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว
หวานข้าวแบบขึ้นเลยไรน่ะ
แล้วสองวัน
กำลังขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยหว่านได้สองวัน
ดู
ข้าวขึ้นแล้ว โอ้โห นี่ครับผลงาน
ตั้งไข่ข้าว
นะ
เอาน้ำหมักเซนเดอร์มาหมัก
พี่อันนี้มัน
ที่ของนักเก่งไง
มันรีบไปหมดเลย เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดข้าวมันรีบไป เหลือแต่ขี้แกบ
ให้เขาช่วยหน่อย
ใช่เพราะว่า
เออ
หรือว่ามาแจก
แล้วพี่
เอามา <laughs> นึกว่ามาแจก
มาตามงาน
ลงสัมปทานคลังแล้ว
<laughs> มาดูว่าได้เท่าไหร่
ยกแล้ว
สามร้อยห้าสิบไม่ได้สองไร่ครึ่ง
มันย่อยข้าวดีด ย่อยเม็ดข้าวดีดข้าวเด้ง
แล้วก็ใบหยกลูกละสามร้อยห้าสิบ
เออเนี่ยครับ
เนี่ยครับขึ้นเต็มเลย
เออ มีปูอยู่ในนาด้วย
ปู
หอยยุบยับ
โอ้ เลอ
หอย
กุ้งหอยก็มีโอ้นั่นน่ะปูปูปูนา
ขอขอขอสัมภาษณ์ถือให้หนูหน่อย ถือให้หนูหน่อยถือให้หน่อยให้พี่หมอสัมภาษณ์หน่อยเนาะ
นั่น นะครับ
เอาไว้
เนี่ยครับ นี่คือหวานได้กี่วันครับพี่
วันวันที่ วันอาทิตย์วันที่แปด
เออ วันอาทิตย์วันที่แปด
วันที่แปดได้สามวันน่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ่า
ได้สามวันละ
โอ้กำลังขึ้น โอ้โหจะกี่ไร่ครับเนี่ย
น่าดูมันลอยไปที่นั่นเลย
กี่ไร่ครับ
เนี่ยหกไร่
หกไร่ โอ้โห ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ
พอดีเลยกำลังจะกลับมาสัมภาษณ์พี่เก่งอ่ะเนี่ย
เออ ใช่ใช่เห็นพอดีเลย โอ้โหเนี่ย
ผมก็มาดูสองรอบแล้ว
เนี่ย